ครูเก๋ได้รับทราบเกณฑ์ว9/2564 ประทับใจคิดว่าเกณฑ์กคศเกณฑ์นี้ทำขึ้นมาเพื่อครูเก๋โดยเฉพาะฉันรอมา10 ปีสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ฉันรอและก็วันนี้คือวันที่ ฉันประสบความสำเร็จ การที่ครูจะเป็นเชี่ยวชาญได้เด็กจะต้องเป็นเชี่ยวชาญก่อนเด็กก็จะต้องทำได้โดยเกิดจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครูครูก็สามารถที่จะบรรลุถึงตำแหน่งหรือวิทยาฐานะที่คุณครูขอได้ค่ะ ภาษาเขมรถิ่นไทยมันเป็นภาษาหลักของเขาตั้งแต่เกิดมาจนถึงก่อนเข้าโรงเรียนเขาก็จะใช้ภาษานี้มาโดยตลอดอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้ามาสู่สถานศึกษาหรือโรงเรียนเพราะว่าเด็กจะต้องเรียนภาษาไทยเพราะฉะนั้นด้วยบุคลิกลักษณะของเด็กเด็กชนบทเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายไม่ค่อยกล้าแสดงออกเราจะทำยังไงเป็นการเปิดใจให้เขาที่จะเปิดใจให้ครูในเรื่องของเข้าไปทำความเข้าใจกับเขาแล้วก็สื่อสารกับเด็กนักเรียนเพื่อให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่หลักและเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ครูจะต้องทำให้ได้เปิดใจเพื่อให้เด็กอยากที่จะเข้ามาเรียนในวิชาภาษาไทยทำยังไงที่จะให้เขาเปิดใจนั่นคือเราจัดกิจกรรมให้เขาอย่างสนุกสนานและหลากหลายการเกิดความสุขในการเรียนนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเรียน สอนวิชาภาษาไทยตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพราะฉะนั้นเป็นการง่ายที่คุณครูจะปูพื้นฐานเราพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่พื้นฐานรวมทั้งในเรื่องของหลักภาษาการฟังการพูดจนกระทั่งไปสู่ในเรื่องของกาพย์ยานี 11 แล้วก็กลอนสุภาพเด็กก็จะมีพื้นฐานเป็นลำดับ รูปแบบของการจัดการเรียนรู้ของเราทั้ง 8 ขั้นที่เรากำหนดไว้ก็คือ กระตุ้นความสนใจ กระจ่างในฉันทลักษณ์กำหนดใจความหลักการหลากคำจดจำเสมอ ลงมือเขียนกลอนงามลงสนามนำเสนอลงความเห็นให้เธอลงผลงานน่าชื่นชมค่ะจะเห็นว่าการหลากคำจดจำเสมอนั่นคือเขาจะต้องมีความรู้ในเรื่องของเรื่องที่เขาจะแต่งยกตัวอย่างเช่นเขาจะแต่งเรื่องแม่มีคำว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องแม่ที่จะต้องนำมาใช้ในหัวข้อนี้หรือเรื่องที่เขาเลือกที่จะแต่งเด็กก็จะต้องมีความรอบรู้แล้วก็มีความนำคำต่างๆเหล่านั้นมาใช้ได้อย่างถูกต้องตามฉันทลักษณ์ที่กำหนด ตอนก่อนที่คุณครูจะส่งในเกณฑ์ว9/2564 คุณครูเก๋ได้ส่งในว13 ก็ได้ทำเรื่องการแต่งบทร้อยกรอง เพราะว่าเจอปัญหามานานแล้วนะคะ เราก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปี 2559 ซึ่งครูเก๋มาจับประเด็นในชั้นป.5 ก็คือกาบยานี 11 ซึ่งปัญหาของเด็กก็คือเด็กไม่สามารถที่จะแต่งบทร้อยกรองได้ ครูเก๋เขาพยายามปรับรูปแบบการสอนเพื่อให้ตอบสนองกับผู้เรียน จนในที่สุดเราได้รูปแบบของเรา ผลปรากฏคือเด็กสามารถที่จะแต่งกาบยานี 11 ได้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องของกาบยานี 11 ดีขึ้น เด็กก็ได้รับรางวัล รวมทั้งเขามีความภาคภูมิใจรวมทั้งเป็นความสามารถที่พิเศษที่ติดตัวของเขาไปค่ะกาบยานี 11 เป็นการเขียนเชิงสร้างสรรค์ ที่เด็กจะต้องมีความรู้ แล้วก็มีคลังคำที่เขาจะต้องเก็บสะสม เราจัดกิจกรรมเสริมยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการแสดงจินตลีลาประกอบเพลง หรือการแสดงนิทาน หรือการแสดงบทบาทสมมุติ หรือการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ที่ส่งเสริมให้เขาได้ใช้ภาษาไทย
สนุกแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็มีคุณครูที่ดีด้วยค่ะ ตอนแรกหนูไม่ค่อยรู้จักกาบกลอนแล้วพอคุณครูสอนแล้วเข้าใจมากขึ้น ก็เลย สนใจพวกเรื่องกาบกลอนมากขึ้นนะคะ
สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าได้เรียนรู้เยอะเลย ขอบคุณคุณครูเก๋ค่ะ ที่คอยสอนมาในเรื่องทุกๆอย่างคอยให้ความแนะนำแล้วก็อยากบอกว่ารักครูเก๋มากค่ะ
เป็นครูที่มีการสอนที่เก่งและก็ดีเยี่ยม และนอกจากนั้นแล้ว ก็เป็นที่รักของนักเรียนและก็ผู้ปกครองชุมชนนะครับ
คุณครูเก๋เชื่อว่าไม่ใช่ครูเก๋คนเดียวที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ยังมีคุณครูหลาย ๆ ท่านที่เก่ง แต่เพียงแต่ว่าคุณครูยังไม่เปิดใจ ยังไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ก้าวออกมาจากสิ่งที่คุณครูเคยทำ เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วเก็บรวบรวมสิ่งต่าง ๆ ที่คุณครูได้พัฒนาผู้เรียนให้เป็นเด็กที่เชี่ยวชาญ ให้เป็นเด็กที่ชำนาญการพิเศษ แล้วเก็บผลงานนั้นเขียนนำเสนอกคศเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด กลับมาสู่ห้องเรียนของเรา คุณครูตั้งประเด็นไว้อย่างไร แล้วก็ทำให้ถึงที่สุด คุณครูเก๋เชื่อว่าความพยายามที่เกิดขึ้น จะต้องประสบความสำเร็จแน่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกๆท่านนะคะ